นิ่งๆเนาะหนึ่ง เนาะอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยโอ้ย มึงทำให้กูดูแย่ที่สุดแล้วไอ้เหี้ย มึงหลบได้ไงวะแค่นอนอยู่เฉยๆไอ้เหี้ย เอออันนี้กูแค่ผ่านนะเนี่ยอ้าวกูว่าหมดลูกว่ะ ตายเออ อ้าว ไอ้เหี้ยปากกาเขา กูว่ากูแตกแน่เลยชิบหายแล้ว โอ้ เอ๊ะเสียงมอไซค์นี่มอไซค์มอไซค์ เอ๊ะกูก็อยู่คนเดียวกูพูดเบาทำไมวะ วินซะด้วยเพ่เพ่จอดเพ่เพ่เฮียพี่ เฮ้ย sorry ครับพี่ peek มาดิมึง peek มาดิกูยิงหัวให้ peek มา มา <laughs> จานครับมันโกงครับมันให้ผมเม็ดหนึ่งเลยครับจาน เฮ้ย มึงแตกแน่กูได้ เอ เค ด้วย ไหนซิไหนซิน็อกหนึ่งแน่นอนเนี่ยหนึ่งเอาไอสัตว์ทำให้กูดูแย่ไปอีก น็อกสองแน่นอนน็อกก็แปดนัดไอ้เหี้ย หนึ่งนัดเชื่อมันได้หนึ่งนัดพลังนี่ อะไรกัน ฉันอุตส่าห์เชื่อมั่นในการ์ดเอาไม่ใช่ผิดเรื่องนะ ไอ้เหี้ยเลิกวีบดีอยากอายคนเหี้ย
คุณเล่น PUBG คุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้หรือไม่ การที่ตายแบบง่ายๆ ทำยังไงคุณก็ตาย วันนี้เรามีวิธีแก้มาบอก จริงเหรอจอร์จจริงสิ เพียงแค่คุณเปลี่ยนเสื้อผ้า Oh my god จอร์จจริงจริงดิโอ้เสียงกู โอ้โหจริงสิซาร่า จอร์จไม่ได้โกหก แค่เพียงแค่เพียงแค่คุณเปลี่ยนชุด คุณก็จะยิงดีขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์น่ะซาร่า <coughs> ใช่เหรอจอร์จ Oh my god มันยอดมาก เอาพระเจ้า ใช่แล้วซาร่าแต่ตอนนี้จอร์จ
เชื่อหาแล้วเฮ้อ น็อกพวกเจ้าจะมาทำอะไรข้าหรือกระลือกระลือฮือนี่ เฮ้อ เอาว้าว นี่ตัวฉันยิงโดนได้ไงอ่ะเพราะเสื้อสินะ กระลือกระลือกระลือฮือนี่ พวกเจ้านี่มันกำเริบเสืบสารกับข้านะ ซ้ายตัวหนึ่ง ไอ้โยโย่ โอ้ my god นี่กูต้องเป็นจอนสินะ พวกมึงได้ตายแน่ละฆ่าหมากู ปืนปืนอยู่ไหน PUBG ปืน โอ้ เอ เค เอ เค ชุบปะวะ เฮียไม่น้อง เฮ้ยเดี๋ยว
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้
เฮ้ยมันไม่มีปืนนี่ ไอ้เฮีย ตกใจหมดเฮ้ยเดี๋ยว ก็มาดิ ก็เจอปืนจอนน่ะเป็นไงล่ะจะฆ่าหมากูทีหลังอ่ะเอ้ย ยุทธศาสตร์แล้วมึงมึงยุทธศาสตร์เหรอเจอจอนชาวไร่เข้าไปก็ร้อง เอ๊ะภาษาอะไรอะ เกาหลีอ๋อ โอนิจิวะอาริกาโตโกไซมัสเอ๊ะ มันญี่ปุ่นนี่เฮีย อันยองฮาเซโอเออเออ โอ้ กู หัวใจตกอยู่โปรตีนเลยอะ โอปป่ายิงกูสิกูหัวใจกับวายตายเด้
You are my everything. 멈춰버린 내 가슴 속에 You are my everything.
เสียหายแล้ว ว่าว่าเสียหายแล้วนี่ เสียหายมากๆเลยอยู่ไหนเข้ามาแล้ว นอนเนี่ย ว่าบอกแล้วนอนเนี่ยเฮ้ย โอ้ยชี้หาแล้วมันก็มีลูกซองนี่ รีบเข้ามาให้หมดเลยไหมเข้ามา ว่ารับไรไหนอีกคนนึงอ่ะโอ้ยหลีกทางกูหน่อยดิเอ้ย เสียหายแล้ว เอ๊ะเสียหายระเบิดระเบิดระเบิดโอ้ยโอ้ย อ้าว ไอ้บ้าเอ้ย ข้างนอกแล้วมานี่ เสียหายแล้วโอ้ยเออโอ้ย เสียมือที่สามเสีย เสียยายา เสีย เออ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 รู้ดี รู้ดีเนี่ยรู้ดีจัด ว้ามึงรู้ดีเกินไปแล้ววะรู้เดี๋ยวมึงเจอกู กูเอากูจะดักฆ่ามึงตรงนี้แหละเอาดิ โอ้โอ้คุณเห็นลิงที่กำลังวิ่งอยู่นั่นไหม มันยิงผมตอนแรกผมรอดักพวกมันอยู่ ตอนนี้เห็นแค่ลิงตัวเดียวมันกำลังวิ่งอยู่ กลางถนน ตัวนี้ต้องตาย เม็ดหนึ่ง สองเม็ด สามเม็ดไม่น็อกสี่เม็ดเออ ซ้ำ ซ้ำ เราฆ่าลิงได้แล้วเรามีความสุขจังว่ามึงยิงกูจังเป็นไงทีเนี้ย ไม่ได้เก่งซ้ำ เจอกันหน้าล็อบบี้ ที่หน้าทีหลังอย่าไปยิงลิงนะครับเวรกรรม อ้าว ไอ้เหี้ยนี่ก็เวรกรรม <laughs> เวรกรรมจริงๆ เดี๋ยวระเบิดอะระเบิดอะเอามี เอ้า เอ้าเดี๋ยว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 เฮ้ยชิบหายแล้ว หายแล้วกู พี่เบาพี่เบารถไรอะรถไรอะ รถไรรถไร รถไรอะพี่เบา โอ้ยชิบหายแล้ว โอ้โห พี่เบา รถน้องไรอะ เอาหาแล้วกันไอ้เหี้ย โอ้โอ้โอ้ พี่เบารถน้องโอ้ยอยู่เตอ ชิบหาย พี่เบาพี่เบา รถน้องไรอะ
คิดว่า อุ้ยมีคนมาซีมีคนมาซีแล้ว อยู่ข้างๆครับผมได้ยินว่ามันอยู่ข้างๆนี่แหละ อยู่กันแค่เอื้อมมือร้องเพลงซะงั้นแม้มึงร้องเพลงซะงั้น ไหน หัวแป๊บๆนิดหน่อยนะ ดูหน่อยนะ
เฮ้ อ้าระเบิดระเบิดระเบิดอะ เอา
เฮ้ยหน่อยเดียวเด็กกับบ่มี ไม่เป็นเด็กตายตายตายกูตาย
จะไหนก็ตายเอาแมงแล้วกันนะ เอาเอา ขอยานะครับพี่ชาย สุดหล่อแต่ตึงเดี๋ยว ก็มาดิวะก็เมืองนี่มันของเท่ไอ้น้อง เอ๊ะเอ้ามึงคือใครที่เก่าเหล่าไกลอะ เออเดี๋ยวรู้ ชิบหายแล้วเพื่อน โอเค